สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า โอเค เราก็มารับชมรัฐบาลไทยกันนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี หนึ่ง สอง สาม หก ห้า ศูนย์นะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่ เด่นไปที่ สาม กับเจ็ดนะคะ ก็จะมี สาม ห้า สามเก้านะคะ สามเก้า สามหก ส่วนเด่นเจ็ดนะคะ ก็จะมี เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดห้า ส่วนชุดกันนะคะ หนึ่งเจ็ด สองห้า หกหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเก้า ห้าหก เก้าหกหนึ่ง เก้าหนึ่งนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็นสามเก้า เจ็ดหก ห้าเก้า หนึ่งเจ็ดนะคะ อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นสามห้านะคะ ใครอยากได้แนวทางธูปนะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้า นะคะ ฟรีจะไม่มีแนวทางธูปให้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า